สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว ชัยวุฒิ สสพลังประชารัฐ หลุดปากกลางสภา เทียบประยุทธ์เป็นหมา งานนี้มีคนสะดุ้ง ชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ สสพรรคพลังประชารัฐ เผลอเปรียบนายกรัฐมนตรีเป็นหมากลางที่ประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญ จนประธานชวนต้องรีบเบรกโลกออนไลน์แห่แชร์คลิปวิดีโอ ช่วงหนึ่งของการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อหาทางออกประเทศ วันสุดท้าย ระหว่างการอภิปรายของนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ สสจังหวัดสิงห์บุรี พรรคพลังประชารัฐ ที่เจ้าตัวอภิปรายในเรื่องข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มผู้ชุมนุมเยาวชน กรณีเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ช่วงหนึ่งนายชัยวุฒิกล่าวว่า ท่านประธานครับ เมื่อนักการเมือง โซเชียลมีเดีย และเงินทุนมารวมตัวกัน ถ้าท่านตัดสามสิ่งนี้ได้ ท่านชนะครับ แต่ถ้าท่านตัดสามสิ่งนี้ไม่ได้ ท่านต้องมองทางเลือกอื่นครับ ผมมีข้อเสนอให้รัฐบาลลองคิดครับ ผมสรุปประเด็นอยู่ได้ประมาณห้าข้อ ห้าทางเลือก ท่านนายกรัฐมนตรีลาออก ตามข้อเสนอของผู้ชุมนุม ยอมแพ้ครับ ยอมรับสิ่งที่คนรุ่นใหม่เสนอ ยอมให้มีการเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าท่านลาออก แสดงว่าท่านยอมรับแล้วว่า ท่านจะให้มีการเปลี่ยนแปลง เพราะเขาไม่ได้ร้องแค่ท่านลาออกเท่านั้นครับ เขาไม่ได้ทะเลาะกับหมา เขาทะเลาะกับเจ้าของหมา ท่านเข้าใจหรือไม่ครับ โดยนายชวน หลีกภัย ในฐานะประธานสภา ได้มีการตักเตือนทันทีว่า ห้ามนำคำพูดภายนอกมาใช้ในนี้ ทั้งนี้ดอกเตอร์วิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้มีการยกมือประท้วงระบุว่า ขอประท้วงให้นายชัยวุฒิถอนคำพูด คำว่าหมา เพราะถ้าเกิดคนฟังแล้วจะรู้เลยว่า นายชัยวุฒิเปรียบเทียบท่านนายกเป็นหมา ขอให้ถอนคำว่าหมา เพื่อให้เกียรติท่านนายกก่อนที่นายชวนจะตอบกลับว่า ไม่เป็นไรครับ ท่านนายกไม่ประท้วงก็ไม่เป็นไรครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ